สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านก่อนนอน 21 สิงหาคม 2566 มาสวัสดีมาทักทายครับ ก็มาพูดมาคุยกันก่อนนอน นะครับสำหรับผู้ที่นอนดึกทุกท่านก็ มีเรื่องราวที่สมควรที่จะมาพูดมาคุยกันในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับพี่น้องอสมนะครับ ประเด็นที่1นะครับ ค่าบริการอสมเดือนละ 2,000 บาทพี่น้องอสมจะได้ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2566 ครับ โดยจะได้เดือนตุลาคมเป็นเดือนแรก ซึ่ง ถ้าได้ตามปกติ เมื่อสิ้นเดือนตุลาคมแล้วส่งรายงานอสม 1วันที่ 25 แล้วก็จะได้กลางเดือนพฤศจิกา แต่ว่าถ้าไม่เป็นไปตามนี้ก็คืองบประมาณมีการล่าช้าเพราะ สภาผู้แทนยังไม่ออกพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2567 และยังไม่มีรัฐบาลใหม่ เพราะว่าต้องมีรัฐบาลใหม่ก่อนสภาผู้แทนราษฎรจึงจะออกกฎหมายพรบงบประมาณ 2567 อาจจะทำให้ได้รับงบประมาณล่าช้าในการจัดสรรงบประมาณค่าใช้จ่ายต่างๆของภาครัฐนะครับ ก็อาจจะทำให้พี่น้องอสมได้รับการตกเบิกภายหลังนะครับอาจจะได้รับ 1,000 ไปก่อนตามปกติแต่ว่าอาจจะได้รับตกเบิกภายหลังก็ได้หรือจะได้รับ ปกติไปเลย ในเดือนพฤศจิกายนก็ได้ อันนั้นก็ต้องรอฟังข่าวอีกครั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้การเมืองยังไม่นิ่งรัฐบาลใหม่ยังไม่มี พรุ่งนี้ 22 สิงหาคมจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีครับเราก็จะมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะโหวตนายกรัฐมนตรีได้ไหมจะได้รับเสียงสนับสนุนจากสวไหม เพราะว่าสสที่เขารวบรวมกันที่จะเป็นรัฐบาลนั้นพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลรวบรวมสสจากพรรคร่วมที่จะร่วมกัน เป็นรัฐบาลได้314เสียง แต่ว่าจะต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากสวเห็นชอบไปอีก62เสียง จึงจะได้376เสียงขึ้นไปซึ่งเกินครึ่ง จึงจะได้เป็นนายกแต่ถ้าเสียงโหวตให้พรรคเพื่อไทยไม่ถึง376ก็จะยังไม่มีนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็จะยังรักษาการต่อไปอีกนะครับ เอาละครับก็เล่าสู่กันฟังในประเด็นค่าบริการก็จะเป็นแบบนี้นะครับรอติดตามข่าวกันต่อไปครับ ติดตามข่าวเป็นระยะระยะ ว่าจะได้ทันทีหรือจะมีการตกเบิกภายหลังแต่เรื่องได้แน่นอนครับเพราะว่าเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2566 ที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเอาไว้แล้วนะครับเรื่องค่าบริการนะครับ เรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับพี่น้องอสมจะได้ไหมหลายคนถามอสมก็เหมือนกันกับพี่น้องประชาชนคนอื่นๆนี่แหละครับเขาใช้ระเบียบใหม่ก็จะใช้กับคนใหม่ที่ไปขึ้นทะเบียน นะครับ ซึ่งต่อไปเท่าที่ไปอ่านดูระเบียบแล้วรู้สึกจะไม่ได้ขึ้นทะเบียน รู้สึกจะตอบรับสิทธิ์ คือ เอางี้ดีกว่าเรื่องผู้สูงอายุเนี่ยเอาคนเก่าก่อน คนเก่าไม่ว่าจะเป็นอสม.หรือคนเก่าผู้สูงอายุรายใดที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อยู่แล้วก่อนระเบียบใหม่ใช้บังคับระเบียบใหม่เขาใช้บังคับ12สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ คนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วก่อน12สิงหานะครับ จะได้ต่อไปนะครับคนที่ขึ้นเบี้ยยังขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเอาไว้แล้วก่อน12สิงหา ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพตามปกติตามระเบียบเก่านะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ก็ยังไม่ได้ คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติก็ยังไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ว่ารายได้เท่าไหร่ไม่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รายได้เท่าไหร่ต้องได้ อันนั้นยังไม่ได้กำหนดพอยังไม่กำหนดตอนนี้เขาก็ยังให้ใช้ระเบียบเดิมไปพางก่อนเพราะฉะนั้นใครที่ยังขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงสิงหาถึงไม่เกิน30กันยา คือผู้เกิดก่อน2กันยายน2507ผู้เกิดก่อน2กันยายน2507ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับ ขึ้นภายใน30กันยายน66นี่ ใครขึ้นในช่วง สิงหากับไม่เกิน30กันยายน66นี่ยังใช้ระเบียบเดิมนะครับ ส่วนต่อไปเมื่อระเบียบใหม่ ใช้บังคับอย่างเต็มที่เมื่อคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนด หลักเกณฑ์ว่ารายได้เท่าไหร่ไม่ได้เบี้ยรายได้เท่าไหร่ได้เบี้ยอันนั้นจึงจะใช้กับคนใหม่แบบเต็มก็คือ ไม่ว่าจะเป็นอสม.หรือคนอื่น ถ้า ใครจะได้ผู้สูงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น ก็คือจะต้อง ผู้จะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นจะต้อง เป็นผู้ไม่มีรายได้ จึงจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ส่วนใครมีรายได้ ก็จะต้องเป็นไปตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดคือใครมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพจึงจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ใครมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ใครมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ จึงจะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใครมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพผู้สูงอายุแล้ว ใครมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพแล้วจะไม่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโอ้ยฟังแล้วงง นะครับก็ รอดูข่าวกันต่อไปนะครับในช่วงที่เขาบังคับใช้อย่างเต็มที่นะครับในเรื่องระเบียบใหม่นะครับ สำหรับช่วงนี้ครับพี่น้องอสม.ก็มีโรคระบาดเกิดขึ้น ตามฤดูกาลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกนะครับก็ ขอให้พี่น้องอสม.แนะนำพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านให้ระวังป้องกันตัวเองอย่าให้ยุงลายกัดยุงลายเนี่ยจะกัดช่วงกลางวัน ไปจนถึงค่ำ โดยเฉพาะช่วงบ่ายห้าใกล้ๆพบค่ำนี่จะ ยุงลายจะออกเยอะมาก ก็ระมัดระวังยุงลายกัดตอนกลางวันนะครับ ไม่อยากเป็นไข้เลือดออกก็ต้องอย่าให้ยุงลายกัดนะครับบอกทุกคนทุกท่านรวมทั้งพี่น้องอสม.ลูกหลานอสม.ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าจะป้องกันการระบาดการแพร่กระจายของโรคได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนอกจากจะป้องกันตัวเองไม่ให้โดนยุงลายกัดแล้วยังจะต้องทุกหลังคาเรือนยังจะต้องช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลาย ทำพร้อมๆกันทั้งหมู่บ้านเช่นทำทุกวันศุกร์อย่างนี้คำว่ากำจัดลูกน้ำยุงลายก็คือเททิ้งพบลูกน้ำยุงลาย ที่ภาชนะไหนในบ้านหรือในบริเวณบ้านเททิ้งนะครับ ส่วนน้ำใช้ที่มีจำนวนน้ำมากๆก็ให้ปิดฝาตุ่มน้ำไม่ให้ยุงไปวางไข่ได้ไม่ให้มีลูกน้ำยุงลายนะครับ ก็เรียกว่าทำลายลูกน้ำยุงลายด้วยและ กำจัดลูกน้ำยุงลายด้วยและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายด้วย ก็คือทำความสะอาดบ้านเรือนไม่ให้มีภาชนะเศษสิ่งเหลือใช้ที่วางไว้แล้วเวลาฝนตกมาน้ำขังไม่ให้มี ในบริเวณบ้านก็อย่าให้มีภาชนะเศษสิ่งเหลือใช้ก็เรียกว่าทำความสะอาดบ้านเรือนเป็นการกำจัด แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายไปด้วย ในขณะที่ตรงไหนมีน้ำขังก็ตรวจหาลูกน้ำถ้าพบก็เททิ้งไป ทำทุกวันศุกร์อย่างนี้ก็จะ ช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกได้เป็นอย่างดีนะครับช่วยๆกันนะครับพี่น้องอสมต้องทำหน้าที่ของเราแนะนำให้เจ้าของบ้านเขาทำเองนะครับ เมื่อเจ้าของบ้านทำเองได้เมื่อไหร่ ปัญหาไข้เลือดออกจะลดลงทันทีนะครับแต่ถ้าตราบใดที่เจ้าของบ้านเขาไม่ยอมทำหรือไม่ทำ โรคไข้เลือดออกก็ยังจะไม่มีการหมดสิ้นไปจากประเทศไทยพอถึงฤดูฝนทีไรคนไข้ก็จะมากขึ้นอย่างนี้ทุกปีนะครับตราบใดที่หลังคาเรือนตัวเองไม่ยอมทำนี่ จะเป็นปัญหาอยู่อย่างนี้เรื่อยไป นะครับจะเป็นปัญหาสำหรับพี่น้องอสมด้วย คือเราจะต้องทำให้ถ้าเขาไม่ทำ เพราะฉะนั้นต้องเป็นแนวคิดที่จะคิดกันต่อไปว่า พี่น้องอสมมีวิธีการอย่างไรที่จะให้เจ้าของบ้านเขาทำ ถ้าเจ้าของบ้านเขาทำเองเมื่อไหร่ และทุก หลังคาเรือนทั่วประเทศพร้อมใจกันทำเนี่ยโรคไข้เลือดออกจะลดลงกว่านี้กว่าปัจจุบันนี้มากในอนาคตครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ เอาละครับพี่น้องครับนอกจากไข้เลือดออกที่จะมาในฤดูฝนแล้วครับยังมีโรคติดเชื้อไวรัสด้วย โควิด -19 ยังประมาทไม่ได้นะครับยังใช้วิธีป้องกันแบบเดิมนะครับ สวมหน้ากากอนามัยอยู่ห่างล้างมือยังต้องทำนะครับ โควิด -19 อย่าประมาท ใครยังไม่ฉีดวัคซีนก็ไปฉีดปีละเข็มเขาบอก ประเทศไทยนี่กระทรวงสาธารณสุขให้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ปีละเข็ม ทีนี้ยังมี ไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลอีกช่วงนี้คนเป็นไข้หวัดใหญ่กันเยอะมากนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เป็นฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ก็ดีนะครับป้องกันได้ ฉีดที่โรงพยาบาลของรัฐนะครับนอกจากนั้นเด็กอายุต่ำกว่า5ปีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เป็นไวรัส RS ไวรัสนะครับ RS ไวรัส ก็เด็กที่อายุต่ำกว่า5ปีนี่มีอาการป่วยรุนแรงมากครับถ้ามีโรคแทรกซ้อนอันตรายถึงชีวิต ก็ระมัดระวังนะครับ ก็การป้องกันก็ทำคล้ายๆกันกับป้องกันโรคโควิดนั่นแหละสวมหน้ากากอยู่ห่างล้างมือทำคล้ายๆกันครับ ทีนี้วันนี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ได้ขึ้นข่าวทางเพจ Facebook ของกรมควบคุมโรคนะครับ เรื่องความรู้เรื่องไข้มาลาเรียนะครับ เขาก็บอกว่า ไข้มาลาเรียนี่เกิดจาก ยุงก้นป่องกัด ยุงก้นป่องเนี่ยจะ กัดแตกต่างกันกับยุงลายนะครับยุงลายนำเชื้อไข้เลือดออกส่วนยุงก้นป่องเนี่ย นำเชื้อไข้มาลาเรีย ซึ่งยุงก้นป่องจะวางไข่ตามแม่น้ำลำธารที่มีอยู่ตามป่าตามเขานะครับ แล้วก็ตัว ก็จะมียุงแพร่ระบาด ทีนี้ คนที่จะเป็นไข้มาลาเรียเนี่ยเกิดจากยุงก้นป่องกัดยุงก้นป่องตัวเมียกัด พอกัดแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะกัดตามป่าตามเขาทำนองนี้ใครเข้าป่า ทีนี้ก็พอยุงก้นป่องเนี่ยจะกัดช่วงพบค่ำ กลางคืนไปจนถึงเช้าตรู่นะครับ ไม่เหมือนยุงลายยุงลายกัดตอนกลางวันนำไข้เลือดออกนำเชื้อไข้เลือดออก ส่วนยุงก้นป่องนำเชื้อไข้มาลาเรียนี่จะกัดช่วงค่ำๆ ไปถึงกลางคืนไปถึงเช้าตรู่ นะครับกลางวันไม่มียุงก้นป่องกัดนะครับ พอยุงก้นป่องกัดแล้วประมาณ 7-14 วันจะมีอาการเขาบอกถ้ามีอาการไข้สูงหนาวสั่นทำนองนี้ ถ้าใครเข้าป่าแล้วกลับออกมาประมาณ 7-14 วัน ให้สันนิษฐานว่าไปติดเชื้อไข้มาลาเรียจากการเข้าป่า ยุงก้นป่องกัดไปแล้วก็ให้รีบพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจ หาเชื้อมาลาเรีย เจาะเลือดตรวจอะไรทำนองนี้แล้วก็ พบแพทย์แพทย์ก็จะทำการรักษาให้ตาม วิธีของแพทย์ถ้าตรวจเชื้อตรวจเลือดแล้วพบเป็นไข้มาลาเรียก็ต้องรักษาแบบมาลาเรียกันต่อไปนะครับมาลาเรียก็ยังมีแพร่ระบาดในประเทศไทยนะครับกรมควบคุมโรคเขาก็ขึ้นข่าวบอกให้ระมัดระวังอย่าให้ยุงก้นป่องกัด นะครับแล้วก็ ให้รู้จักเรื่องไข้มาลาเรียก็คือ หลังจากยุงกัดไปแล้ว7 ถึง 14 วันจะมีไข้หนาวสั่นและอาการอื่นๆร่วมด้วยนะครับไข้สูงหนาวสั่นนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ดูฟังคลิปนี้นะครับ ก็มาทักทายกันก่อนนอนอย่างนี้ ก็คิดถึงกันครับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านและก็ช่องโชคดีดอนยูทูบก็ให้กำลังใจพี่น้องอสมในการทำงานนะครับ ก็หวังว่า ในวันพรุ่งนี้ 22 สิงหาคมนี้ การโหวตนายกรัฐมนตรีก็อยากจะให้ มีนายกรัฐมนตรี มีรัฐบาลใหม่สักทีนะครับเพราะว่าประเทศต้องการเดินหน้านะครับความชัดเจนต่างๆในด้านนโยบายต่างๆก็จะได้รับรู้รับทราบจากรัฐบาลชุดใหม่อสมจะทำงานไปในทิศทางใดจะมีสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่าก็ยังต้องรอนโยบายรัฐบาลใหม่เพิ่มเติมนะครับ ส่วนค่าบริการ 2,000 ได้อยู่แล้วตามมติคณะรัฐมนตรี ที่อนุมัติไว้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับ ก็ขอให้พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขครับนอนหลับฝันดีทุกคนขอให้ชีวิตประจำวันของทุกคนทุกท่านที่เป็นอสมราบรื่นมีแต่ความโชคดี มีสุขภาพดีมีอายุยืนทุกคนแล้วก็ทำมา หากินทำการเกษตรทำการค้าต่างๆ ค้าขายตามภาษาชาวบ้านอย่างเราก็ขอให้ร่ำรวยให้ดีขึ้นฐานะดีขึ้นทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ